เขาต้องการไป มีพระเหมือน จะเล่นการพนันออนไลน์
พูดเลยพูดได้หมด
เขาเล่นการพนันออนไลน์ด้วยอะค่ะ
อ่า
เป็นตำรวจแต่ว่าเล่น
คือเขาเล่นการพนันออนไลน์
แล้วเหมือนกู้ ในแอปมาค่ะ
อ่า
นั่นแหละค่ะแล้วเห็นเขาติด30,000กว่าคือหลายหมื่นแล้วพอโทรมามีเหมือนมีเจ้าหนี้โทรมาทวงอย่างนั้นนะคะเขามายืม
อะไรที่ทำให้ตัวของเราเนี่ยโอนเงินให้เขาบ่อยขนาดนั้น
ไว้ใจเชื่อใจแล้วก็ คบกันด้วยอะหมายถึงว่า เขามาตีสนิทเหมือนมาจีบอย่างเงี้ยเราก็เหมือนแบบ แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะกู้มาคืน
คือเราก็กะว่าจะฝากชีวิตไว้กับเขา
ไม่ได้กล่าวฝากก็คือสงสารเขาเพราะว่าเห็นคนโทรมาทวงเงิน
ครับ
แล้วเขาบอกว่าเขาไม่อยากทำให้แม่เขาผิดหวังไม่อยากทำให้แม่เขาเสียใจอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราก็ ถ้าช่วยเราคืนมาแล้วถ้าเกิดชีวิตโอเคแล้วก็คือคืนพี่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะอายุน้อยกว่า
อืม
ทรัพย์สินที่เขาเอาของเราไปเข้าโรงรับจำนำเป็นพวกอะไรบ้างอะ
เป็นเครื่องเพชรอะค่ะ
เครื่องเพชร
เครื่องประดับ
ครั้งแรกเขาทำยังไงก่อน
นี่ยังกลัวว่าแม่รู้จะโดน
ครั้งแรกเขาทำยังไงก่อนที่จะเอาทรัพย์สินของเราไป
เขาบอกว่าเขาเดือดร้อนตอนแรกมีเอาเงินสดให้เขายืมจนเราแบบว่าเงินสดเราก็ช็อตแล้วค่ะเราก็เลยบอกว่า เขาเดือดร้อน ก็เลย
โทษนะครับช่วงที่คบกันเนี่ยการคบของเขาเปิดเผยไหมเช่นแบบพาไปเจอผู้ใหญ่ไปเจอ
หยิบเครื่อง มีค่ะพาไปเจอแม่เขาพ่อเขาที่บ้านต่างจังหวัดแล้วก็ญาติเขาค่ะเราก็เลย
มั่นใจ
มั่นใจว่าเขาน่าจะจริงจังกับเรา
ระดับหนึ่ง ไม่ได้มั่นใจว่าจริงจังหรอกแต่มั่นใจระดับหนึ่งว่า แล้วเป็นตำรวจด้วยอะค่ะ
ตั้งแต่รู้จักเริ่มคบเนี่ยจนถึงยืมตังค์ครั้งแรกเนี่ยมันนานขนาดไหนพี่ระยะเวลา
จริงๆจากตอนนั้นจนเป็นเรื่องที่ว่าไม่คืนอะเริ่มรู้แล้วก็เริ่มไปบอกเจ้าผู้บังคับบัญชาเขาแล้วอะค่ะก็นั่นแหละเริ่ม
กี่ปีมันรู้จัก
รู้จักกันตอนโดนล็อกล้อวันที่1 กันยายน 63แล้วก็เริ่มรู้จักกันมาเรื่อยๆจน มาช่วงประมาณ ช่วงจะจ่ายค่าเทอมลูกอะค่ะนั่นแหละเราบอกว่าให้ยืมได้แต่ว่าต้องคืนให้ทันค่าเทอมลูก
อืม อืม
แล้วพอถึงค่าเทอมลูกของ
ไม่มีคืน
ใช่นั่นแหละเลยเริ่มร้องเรียนนะคะ
นานไหมถึงปีไหมคะที่ยืมครั้งแรกกับตั้งแต่เริ่มคบเนี่ย
ไม่ถึงปีเลยอะ
6 เดือน
ประมาณเฉียดปีอะค่ะ
ตั้งแต่สมมติ1 กันยาแล้วยืมตังค์ครั้งแรกนั่นคือปีหนึ่ง
สิ่งของ
จริงๆเขายืมประมาณช่วงนั้น หมายถึงจาก
จากที่เริ่มโดนล็อกล้อรู้จักทำความรู้จักกันจนยืมเงินครั้งแรกก้อนแรกที่หลัก
เขาก็ยืมช่วงโดนล็อกล้อแหละ
ยืม ยืมตั้งแต่ช่วงนั้นเลย
ใช่ใช่
คือเขามาล็อกล้อเราแล้วเขาก็มายืมต่อ
ใช่แล้วพอก็มาคุยกันมารู้จักกันเพราะเราเป็นแม่ค้าอยู่ที่นั่นนะคะก็จะเห็นเขาทุกวัน
ที่เขาเอาของเราไปจำนำทั้งหมดกี่รายการ
13มันเป็นใบตั๋วจำนำ13รายการแต่ของใน แต่ละ ตั๋วมันจะม
อาจจะมีหลายชิ้น
เป็นพวกเครื่องเพชรอะไรอย่างเงี้ย
ีหลายชิ้นใช่ใช่ใช่ มีหลายชิ้นใช่
ทั้งหมดเท่าไหร่พี่
ก็ตีเป็นมูลค่ารวมหมดแล้วก็ 308,500ค่ะ
380,500พวกเครื่องเพชรพวกอะไรอย่างเงี้ยเขาเคยไปไถ่
ใช่ค่ะ ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลย
เวลาไปเรายังไปเองเลยแล้วโทรหาที่นั่นเขายังบอกว่าให้เจ้าตัวมาเองเลยเราก็ต้องโทรตามเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ มา
ทุกวันนี้เราต้องรับผิดชอบดอกอยู่ทุกวันทุกวัน
ใช่ ใช่จ่ายมาร่วม59,000กว่าแล้วอะค่ะ
เอา สิ่งที่เขาทำกับเราไปร้องเรียนผู้บังคับบัญชาเขาว่ายังไงบ้างฮะ
ตอนแรกไปคุยแบบไม่ได้เป็นเรื่องอะนะคะเป็นเรื่องเป็นราวก็ไปคุยเขาบอกว่าให้ลองคุยกันเองก่อนแล้วก็คุยมาระดับหนึ่งมันไม่ได้อะไรอะ
อืมเขาช่วยเหลือเราไหมผู้บังคับบัญชาเขา
พูดได้เหรอ
พูดเลย
พูดดังๆนิดนึงค่ะ
วันนี้มาขอความช่วยเหลือพี่พูดเลย
ในส่วนตัวที่คิดนะคิดว่าน่า จะช่วยกัน
เขาน่าจะช่วยกัน
ใช่
ผลสอบออกมาเป็นยังไงบ้างตอนที่เขาไอ้นี่ไม่ต้องชูเอกสารแค่พูดเฉยๆ
ก็ ลงว่ากล่าวตักเตือนค่ะทางวินัย
แค่ว่ากล่าวตักเตือน
แต่เราก็นิ่งเลยเรื่องทรัพย์สินนิ่งเงียบเราแค่ว่ากล่าวตักเตือนแล้วจบเลยเหรอคะเราไปพึ่งตำรวจนะ
ตอนที่เราส่งรายงานไปเราไม่ได้พูดถึงพฤติการการเล่นการพนันหรือว่ายาเสพติดอะไรที่เราใส่
มีหมดเลยค่ะ
เราชี้แจงไปหมดเลย
แต่เหมือนเขาตัดสรุปย่อหมดเลยอ่ะเหมือนตัด เราไม่รู้ว่าเราก็ไม่รู้กระบวนการเขาว่าเขายังไงอ่ะจะมาบอกว่าช่วย เป็นของตั้งแต่เริ่มแรกเลยค่ะ เป็นของพ่อของแม่ให้มาค่ะ
พอเราไปร้อง
แล้วก็ของที่เราสะสมมาค่ะ
เรียนผู้บังคับบัญชาเขาเราก็เลยรู้สึกว่าผลสอบออกมามันไม่ได้รับความเป็นธรรมถูกต้องไหม
เราก็ถึงไปอีก step หนึ่งไปเรื่อยๆค่ะไปมาเรื่อยๆเลยค่ะไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปจเรไปบกน.9แล้วก็วนไปวนมาก็กลับมาที่สน.อยู่ค่ะ
อ่า
นอกจากเรื่องพนันแล้วเนี่ยมีเรื่องอื่นๆที่อาจจะทำให้เขาแบบ
เขายังเคยปาโทรศัพท์ iPhone 11 Pro ตอนนั้น
อืม
เพิ่งออก 11 Pro มาค่ะ 39,000 กว่าเขาก็ปาแล้วเราไม่ค่อยรู้กฎหมายอะไรอะค่ะเราก็ไม่รู้ว่าต้องแจ้งความแล้วได้คืนภายใน3 เดือนใช่ป่ะคะเราก็ แค่ไปเรียกร้องคืนเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะ
คือทะเลาะกันเหรอคะ
เราก็ไม่รู้ว่าในข้อมูลในมือถือเรามีอะไรหรือเปล่าเพราะเราไปกับเขาทุกที่ไงตลอด
เขา
ของเรา
เรา
เห็นบอก
เพราะว่า iPhone มันจะมีแบบเวลาไปสถานที่ไหนเวลาเราถ่ายรูปแล้วมันจะมีบันทึกว่าเราไปที่ไหนที่ไหนใช่ป่ะคะ
เขาขโมยของที่บ้านเราไปด้วย
ที่บ้านนี่คือเขาบอกว่าเขาจะขอซื้อของในบ้านเราแต่เราไม่รู้ซิกแซกของเขาว่าใช้วิธีนี้แล้วเพื่อขนของไปที่บ้านเขาหมดเลย แล้วมาเหมือนจะให้เป็นสัญเกี่ยวกับประมาณว่าซื้อขายอะค่ะ แต่ไม่ได้มีสัญญาไม่ได้อะไรไม่ได้ให้เงินเราเลย
ขายอะไรบ้างอะคะ
แล้วมันเป็นชื่อร่วมกับแฟนอะของทรัพย์สินในบ้านอะ
อ่า
แล้วก็คือเอาไปพวก อุปกรณ์ตกแต่งบ้านทุกอย่างอะค่ะที่เขาเอาไปได้ค่ะเอารถหกล้อมาขนไปอะค่ะ
เขาได้บอกเราไหมว่าจะเอาไปเขาบอกว่าจะ
พี่ขายอะไร
เพราะว่าเราตอนแรกตกลงว่าเขาจะซื้อกับเราซื้อขายแล้วพอเสร็จแล้วเอาไปไม่ได้ซื้อขายอะไรกับเราเลย
เอาไป ไม่ได้จ่ายเงิน
ขอโทษนะครับ
แล้วขนไปเรียบร้อยแล้ว
กิจการของพี่คือขายอะไรวัสดุก่อสร้าง
เมื่อก่อนทำธุรกิจส่วนตัวกับแฟนเก่าอะค่ะ
เป็นวัสดุก่อสร้างอย่างนี้เหรอครับ
หมายถึง
ว่ากิจการที่ทำ
ไม่เมื่อก่อนเขาทำธุรกิจสิ่งพิมพ์ค่ะแต่ว่าที่เอาไปนั่นคือของตกแต่งของในบ้านที่เป็นบ้านส่วนตัวเรา
อ๋อของตกแต่งอยู่ในบ้านโอเค
ใช่ใช่ ค่ะ
ได้คุยกับเจ้าตัวหรือยังว่าเขามีหนี้อยู่เนี่ยแล้วเขาจะชดใช้เรา
เขาเคลียร์หนี้หมดแล้วเพราะว่าเขายืมของเราไปเคลียร์หนี้ครบหมดแล้วตอนนี้ชีวิตเขาโอเคแล้วอะค่ะ
หมายถึงหนี้เราอะครับ
นี่เราคุยแล้วเขาก็ ไม่เห็นมีอะไรคืบหน้าเลยอะ
คือก่อนหน้านี้หนี้ที่เป็นของเขาเนี่ยเขาลำบากเขามาขอความช่วยเหลือเราอะ
ใช่ใช่ค่ะ
เขาเอาจากเราไปจ่ายหนี้มาหมดแล้ว
ใช่ทุกอย่างเลยแล้วเขาบอกว่าถ้าเขาเหมือนแบบประมาณว่าถ้าเราช่วยเขาให้เขา เคลียร์หนี้หมดแล้วเขาจะแบบว่าไม่ลืมคือแบบ เราก็ไม่รู้ว่าหลอก
ทุกวันนี้ชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างชีวิตเราเป็นยังไงบ้างครับ
เราก็ไม่รู้ว่าชีวิตเขาดีขึ้นขนาดไหนแต่ก็เห็นเขา happy อะค่ะ
อา
มีแฟนใหม่แล้วก็ใช้ชีวิตโอเคอะลันลาค่ะ
ชีวิตปกติหนี้สินที่มีกับเราก็ไม่เคยติดต่อไม่เคยชำระอะไรเลย
ใช่ ไม่แต่หนี้เขาหมดแล้ว
อา
แต่กลายเป็นว่าหนี้ของเขากลายมาเป็นหนี้ของเราแทนซึ่งเราไม่เคยมีหนี้ขนาดนั้นอะ
ที่เราทุกข์ใจตอนนี้ต้องมาร้องเรียนสื่อนี่เพราะว่าอะไร
ตอน ต้องการทรัพย์สินคืนแล้วต้องการความถูกต้อง
อืม
และจริงๆอยากให้ระบบรวดเร็วกว่านี้ค่ะไม่ใช่
พวกนายเขาเดือดร้อนช่วยเหลือเราไหม
หนูก็วิ่งอยู่คนเดียวอะ
นายเขาไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเลยสักอย่าง
เราก็ไม่รู้ว่าเขา มาช่วยเหลือเราหรือเดือดร้อนแทนเราไหมแต่เราอะวิ่งอยู่คนเดียวเลย
อา
ทำทุกอย่างมาคนเดียวตลอดเลยตั้งแต่เริ่มแรกที่เกิดเรื่องเลยค่ะ
ไปร้องเรียนผู้บังคับบัญชาเขาอยากไปร้องเรียนที่บชนเมื่อกี้เขาให้ความช่วยเหลืออะไรไหมครับ
ถ้าที่นี่โอเคค่ะแต่คือเขาก็เป็นคนกลางเพราะเขาไม่ได้รับรู้ต้นสายปลายเหตุแต่คือ เราก็เลยไม่รู้ว่า จะหันหน้าไปพึ่งใครแล้วอะค่ะ
ส่วนจำนำที่อยู่ที่พี่ตอนนี้เป็นชื่อใครที่เอา
มี13ใบไปเปลี่ยนเป็นชื่อตัวเองได้8ใบค่ะแล้วเหลืออีก5ใบยังเป็นชื่อเขาอยู่เลยแล้วพอเป็นชื่อเขาทีนี้ ตัดต้นก็ไม่ได้ได้แต่แค่ต่อดอกอะ
เป็นชื่อเขาอยู่
แล้วมันเราไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อเลย
ผู้บังคับบัญชาเขาบอกกับเรายังไงบ้างวันที่เราไปขอเคลียร์กับเขา
อยาก
เขาบอกว่า แล้วจะให้เขาทำยังไงพูดแล้วเขาก็ไม่นี่แล้วจะให้เขาทำยังไง แล้วหนูก็ยังนึกอยู่ในใจแล้วจะให้หนูทำยังไง เหมือนกันเพราะเราไปพึ่งเขาเรื่องไม่ได้ เราทำตัวเองไม่ได้ไงเราถึงไปพึ่งเขาไง
เรื่องยาเสพติดมันเกี่ยวข้องอะไรยังไงอะ
เขาเล่นอย่าพูด
ต้องพูด
หรอก
คือเอา
เขามีรับมาแล้ว
เราเห็น
เราเห็นอะไร
หลักฐานอะไรยังไง
เราเห็นหมดทุกอย่างเขาเสพด้วยแต่เขาบอกว่าเราไม่มีหลักฐานแบบ จังๆว่า เหมือนคลิปสุกใช่เสพจริงๆค่ะเห็นหมดเลยแต่ว่า
เสพอยู่เห็นอุปกรณ์
คือทุกอย่างต้องมีหลักฐาน
พอเราเอาข้อมูลพวกเนี้ยไป
แต่เขายอมรับมาแล้วค่ะว่าเขาเล่นการพนันออนไลน์แล้วก็ยืมทรัพย์สินแล้วก็เล่นยาไอซ์
ร้องเรียน เรื่องเล่นยาเนี่ยพอเราเอาไปร้องเรียนผู้บังคับบัญชาเขาผู้บังคับบัญชาเขาลงโทษยังไงตักเตือนยังไงว่ายังไงบ้าง
โทษเขาสรุปเลยทางวินัยว่ากล่าวตักเตือนค่ะ
แค่ตักเตือน
ใช่หนูยังงงว่าถ้าเป็นคนธรรมดาคนอื่นโดนมันไม่ใช่แค่นี้นะ
อา
ที่บอกว่ายอมรับนี่คือยอมรับกับคณะกรรมการที่ตรวจสอบวินัยเขาเหรอคะ
มีใบยอมรับมาแล้วอะค่ะ
ซึ่งก็เกี่ยวกับ
อืม
เนี่ยที่มาที่นี่เพราะว่าไม่ยุติธรรมไงคะว่าโทษน่ารักอะ
เรื่องยาด้วย ซึ่งมีเรื่องยาด้วยในใบยอมรับนั้น
ใช่ใช่
ในคณะกรรมการของพื้นที่
ใช่ค่ะเป็นของที่บกน.สรุปมาด้วยค่ะ
เรื่องการโอนเงินเห็นว่ามีโอนเงินไปให้คนอื่นตามที่เขาบอกด้วย
มีโอนให้ตำรวจอีก5นายอะค่ะ
ทำไมถึงต้องโอนให้ตำรวจ5นายนั้น
ตอนนั้นไม่รู้จักแต่เขาบอกว่าโอนแล้วเดี๋ยวเขาจะเงินเดือนออกแล้วเขาจะโอนให้
โอนให้เท่าไร
มีขอ
พี่พูดเลย
ครั้งละประมาณกี่บาท
มี 18,000 16,000 800 7,100แล้วก็เหมือนมีเหมือนจ้าง
หลักพันหลัก
เขามาเป็นเพื่อนตำรวจด้วยกันมาเป็นเวรก็700แล้วก็ อีกคนนึงจำไม่ได้
ที่เราต้องโอนให้
2,000ใช่
เขาให้ผลว่าอะไร
เขาขอยืมเขาบอกว่าเป็นเงินค่าล็อกล้อ
แล้วทำไมต้อง
ค่าเงินรางวัลมั้ง เงินรางวัลค่าล็อกล้อ
ค่าเงิน
แต่เป็นเงินของเราที่เขายืม
ใช่เป็นชื่อเราให้โอนไปแล้วพอเขาโอนไปให้เพื่อนเสร็จเขาก็จะเอาสติกเกอร์ปิดที่หน้าโอนว่าเหมือนเป็นประมาณว่าเขาโอน ซึ่งอันเนี้ยไม่รู้ว่าโอนเพราะอะไรเราเขาก็ไม่เห็นสรุปอะไรให้เรา
อันนี้เรามารู้ที่หลังจากตรวจสอบสลิป statement ว่าเป็นบัญชีปลายทางของใครอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่มารู้ว่าเป็นตำรวจมาเหมือนแบบมารู้ตอนหลังว่าเป็นเพื่อนตำรวจเขา ตอนแรกนึกว่าเป็นคนอื่นธรรมดาอะไรเงี้ย
พี่ เขาดูข่าวอยู่อยากบอกอะไรกับเขาพูดดิอยากบอกอะไรกับเขา
สิ่งที่พี่อยากจะบอก
ก็อยากให้รับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำหน่อยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่รู้กันยืมก็คือรู้อยู่แล้วว่าตัวเองเป็นคนยืมก็รับผิดชอบหน่อยแล้วเป็นผู้ชายก็ให้มันแมนหน่อยค่ะ
ที่ผ่านมา
กล้าทำกล้ายืมก็กล้าคืนด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
เขากล้ามาเจอหน้าเราเขากล้ามาสู้หน้าเราไหม
เขาก็ยังมาล็อกล้ออยู่ทุกวันอ่ะ
เจอทุกวัน
ก็หนูก็ขายของอยู่เขาก็มาล็อกล้ออยู่ปกติเขาก็ทำตัวปกติเหมือนไม่ได้รู้จักเรา ก็ แต่ว่าเขาคิดยังไงเราไม่รู้นะ
คบกันกี่ปีครับ
ไม่ถึงปีเลยค่ะ
ไม่ถึงปี
ก็ตั้งแต่ล็อกล้อจนมาถึงปี มาประมาณปลายปี64อะค่ะ
ครับ
นะคะ
ปลายปี67ก็คือเลิกขาดกันแล้วหรือว่า
เขา มารู้ว่าเขาก็มีผู้หญิงอื่นอีกไงคะนั่นแหละประมาณนั้นแต่ว่าเราลองเขาก่อนที่จะมารู้เรื่องผู้หญิงนะ
โอเค
ครับพี่โชว์เอกสารนิดนึง
ก่อนอื่นก็
เอกสาร